วิชาการงานอาชีพ ป สี่ การปลูกไม้ดอก
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สี่ ทุกคน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ให้เตรียมวัสดุอุปกรณ์ เพื่อนำมาปลูกไม้ดอกนะคะ เด็กๆได้เตรียมกันหรือเปล่านะคะ คุณครูให้เตรียมไว้สามอย่างนะคะ อย่างแรกก็เลยก็คือภาชนะปลูกนะคะ เด็กๆคุณครูก็ให้เตรียมและก็เจาะรูไว้ข้างใต้ด้วยนะคะ เพื่อใช้ในการระบายน้ำนะคะ อย่างต่อมาเลยก็คือ เมล็ดนะคะ เมล็ดเด็กๆบางคนอาจจะไม่สามารถเตรียมเมล็ดไม้ดอกได้ คุณครูก็อนุโลมให้สามารถใช้เมล็ดผักได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเด็กๆ และอย่างสุดท้ายก็คือวัสดุปลูกนะคะ เรามาดูอย่างแรกนะคะ วัสดุปลูกนะคะ คุณครูก็ได้เตรียมมาสองชนิดนะคะ นั่นก็คือดินและทรายนะคะ ดินเนี่ยจะช่วยให้เก็บความชุ่มชื้นนะคะ ส่วนทรายนะคะ จะเพิ่มความร่วนซุยให้กับดินนะคะ อ่าหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำทั้งสองอย่างนะคะ ผสมคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ เด็กก็ทำเลย ส่วนเด็กคนไหนที่เตรียมดินที่พร้อมที่จะปลูกแล้ว เราก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งผสมนะคะ อ่า นี่ไงคะ เข้ากันยังคะเด็กๆ เข้าแล้วใช่ไหมคะ อ่า ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเป็นวัสดุปลูกของเรา หลังจากที่เราได้วัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำวัสดุปลูกใส่ในภาชนะปลูก จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เกลี่ยให้เป็นพื้นที่ราบๆอย่างนี้เลยนะคะ ให้เรียบๆไปนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำช่องสำหรับในการใส่เมล็ดนะคะ โดยการที่เราเจาะรูเข้าไปนะคะ โดยการลากยาวแบบนี้ก็ได้เด็กๆ แล้วก็ค่อยๆลากให้เป็นแถวๆ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วเราก็จะดูการงอกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ทำสักสามแถว อ่า เรียบร้อยแล้ว อ่า นี่นะคะ เมล็ดไม้ดอกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเมล็ดทีละเม็ดเลยนะคะ มาใส่ตามร่องที่เราได้เตรียมไว้นะคะ เราก็ใส่ไป เรียงไปลูก เรียงไป ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนให้ครบสามแถว แต่ถ้าเด็กๆคนไหนเป็นเม็ดผักนะคะ เด็กๆก็สามารถโรยเรียงไปได้เลยนะคะ ตามแถวที่เราเตรียมไว้ อ่า ดูนะคะ เด็กๆมองเห็นไหม คุณครูหยิบทีละเม็ดนะคะ ใส่เข้าไป ให้ครบทุกแถวนะคะ อ่า เมื่อเราใส่เมล็ดเสร็จอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำการกบนะคะ เด็กๆ เราก็ใช้มือกบไปอย่างนี้นะคะ กบไปไม่ให้เห็นเมล็ดนะคะ กบไปทีละแถวนะคะ เรียงไปเรื่อยๆ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำนะคะ ที่เรากบเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เตรียม อย่างเงี้ยนะคะ ขวดสเปรย์ เช่นคล้ายๆขวดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ที่มี ที่ฉีดอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็ฟอกกี้ที่เรามีที่บ้าน เราก็เลยฉีด ไปเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม ฉีดๆไปเรื่อยๆ ให้มีความชุ่มชื้นนะคะ เด็กๆก็สังเกตดูดินมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีที่เข้มขึ้น หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เด็กๆ หลังจากนี้เด็กๆทุกคนต้องหมั่นดูแลนะคะ โดยที่เราต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ห้ามให้ดินแห้งโดยเด็ดขาดนะคะ เพื่อให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตนะคะ ก่อนจากกันนะคะ คุณครูก็อยากจะฝากการบ้านไว้นิดนึงนะคะ ให้เด็กๆถ่ายภาพผลงานของตัวเองนะคะ คู่กับตัวเองแบบนี้ นะคะ แล้วก็อัพลงอัลบั้มของตัวเองนะคะ แล้วคุณครูจะตรวจและให้คะแนนนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมดูแลนะคะ ถ้าต้นไม้ของคนไหนเจริญเติบโตขึ้นนะคะ คุณครูก็จะบวกคะแนนเพิ่มนะคะ วันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย